สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในไลน์เกมเศรษฐีนั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้เป็นอีเวนท์ที่เราตื่นเต้นมากเพราะว่าอยากให้น้องกลับมาให้หาเนาะนั่นก็คือวันนี้น้องแอลโลนี่กลับมาให้หากันแล้วนะครับเออไปดูวิธีการตามหากันดีกว่าเนาะ ทุกคนคงจะรู้ความสามารถของน้องแอลโลนี่กันอยู่แล้วนะจ๊ะโอเคอะวิธีการตามหาน้องนั้น จะต้องหาการ์ดแมวน้ำน่ารักห้าใบเนาะ S มาแลกน้องแอลโลนี่แล้วก็ถ้าสี่ใบก็แลกอีโวจีนี่สวีทมีเมียน ดาร์เคที่ไวอาชาดาร์กไดออลเอ่อถ้าสามใบก็เป็นดาร์กไดออลแล้วสองใบก็เป็นเพเพกับน้องคาซัตโอเค โดยวิธีการตามหาจะต้องนำ สุนัขน่ารักกับแมวน่ารักอย่างละสองใบมาแลกเป็นแมวน้ำเนาะก็สองห้าสิบใช้อย่างละสิบใบเออนั่นแหละมาตามหาเป็นน้อง แอลโลนี่เออแต่ถ้า ถามความเห็นส่วนตัวนะ ถ้าเกิดว่าไหวเพชรไหวก็หาแอลโลนี่แต่ถ้าเพชรไม่ไหวแนะนำสวิตมีเมียนอืมสองตัวนี้พอตัวอื่น ช่างมันแต่ถ้าเกิดว่ามีแล้วทั้งสองตัวอยากหาอีโวจีนี่มาเก็บไว้หรือเอาไว้เล่นแผนที่ผลไม้ก็ได้นะส่วนไว้อาชาไม่แนะนำอ่ะไปรอหาอีโวอาชาดีกว่ามันเก่งกว่านะจ๊ะอ่ะแล้ววันนี้น้องก็ไม่ได้มาแค่ตัวธรรมดานะน้องมาพร้อมกับ costume นั่นเอง costume ของน้องนั้นถ้าที่ไปอ่านมาแล้วเขาบอกว่า มีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งกับดักในพื้นที่พิเศษ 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 อ่าอยู่ไหนนะสมุดอัญมณีอ่ะชุดแต่งกาย เมื่อตกหัวมุมมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งกับดักในพื้นที่พิเศษ งงงงมาก แต่เดี๋ยวหามาแล้วจะมารีวิวให้ดูเนี่ยอยากได้ buff น้องมีเมียนะ มีน้องตัวเดียวเองอ่ะ buff อะไรดูหน่อยสิ ประกาศมายัง ยังไม่มา โอเคไม่เป็นไรเนาะแต่ยังไงเราก็คงจะตามหาน้องแอลโลนี่แหละอ่ะมาดูที่ rate ก่อน อ่ะก่อนไปดู rate ดูวิธีการหาวิธีการหามาเป็นแบบแจ็คพอตเนาะก็ถ้าใครดวงดีก็ปิดน้อยใครดวงไม่ดีก็ปิดเยอะแต่ถ้าปิดเยอะแล้วปิดแอลโลนี่อ่ะคือคุ้มบอกเลยคือคุ้มอืม อ่ะมาดูที่อัตราการ drop มันต้องมีแมวหรือไม่ก็หมาเนี่ยแหละออกยาก ไอ้จะมาหน้าแสดงผลทำไมเรา ไปที่การ์ดตัวละครแล้วไปที่อัตราการสุ่มโอ้ยตื่นเต้นอยากสุ่มมาก ยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ เออยังไม่มาเลยอ่ะแต่ต้องแน่ๆแหละไม่แมวก็หมาออกยากแล้วก็ ร้านค้าลึกลับน่าจะเอา costume กับ การ์ดตำนานมาขายอ่ะเดี๋ยวเรามาลองสุ่มเล่นๆกันดีกว่า จะออกไหม เออ ออกยากนะเนี่ยสิบใบคิดว่าง่ายๆอ่ะมันออกยากมากเลยนะดูดิ นี่กดมาแล้วอ่ะเนี่ยหมาออกแล้ว อ่ะเพชร เพชร อืม อืมเพชรก็โอเคนะเพชร เก็บเล็กผสมน้อยไปเดี๋ยวค่อยไปละลายทีเดียว เดาว่า ไอแบบเนี้ยไอแบบสิบแจ็คพอตน่าจะออกออกน้อยเนาะส่วนที่ออกง่ายน่าจะเป็นห้าสิบอืม ยี่สิบสี่ละละลายไป อืมไม่ออกเลยอ่ะแมวมาแล้วครับ ก็อย่างที่บอกถ้าเป็นแบบธรรมดา น่าจะออกยากลองดูห้าสิบดีกว่า ห้าสิบก็ใช่ว่าจะออกง่าย ดูสิ ดูสิ เอาหมดแล้วเหรอเอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยหาโอเคก็ไว้ประมาณนี้นะครับส่วนตัวถามว่าหาไหม รออะไรล่ะ หาแน่นอนแต่ เดี๋ยวรออัตราการ drop มาก่อนเนาะว่ามัน drop rate อยู่ที่เท่าไหร่เพราะตอนนี้อัตราการ drop ยังไม่มาเนาะอ๋อนี่ไงมาแล้ว แมว A อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า สุนัขอยู่ที่ สองจุดห้า แมวออกยากเออโอเคแมวน้ำออกยากสุดอืม แต่ถ้าเป็นเมกาแจ็คพอตก็ สามเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะ อืม ก็ โอเคเดี๋ยวไว้มาเจอกันนะครับหลังจากดูไพ่ยิปซีก่อนว่าวันไหนควรหาโอเคสำหรับการ Review Event ในวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปละ จุ๊บจุ๊บ